ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พอจอยจากเดอะไทม์ยืนยันเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีการเปิดเผยว่าการตัดสินใจของทีมแพทย์ของสโมสรลิเวอร์พูลที่เปลี่ยนเทรนต์ อาร์โนลด์ออกจากเกมในทันทีที่เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างถึงกล้ามเนื้อและนั่นทำให้ช่วยหลีกเลี่ยงความเสียหายที่ร้ายแรงมากกว่านี้ได้ในที่สุดแต่นั่นก็แปลว่าแบ็คขวาวัย 26 ปีรายนี้จำเป็นต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษสำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงนี้ทั้งนี้จอยซ์ยังรายงานอีกว่าลิเวอร์พูลยังหวังว่าเทรนต์จะกลับมาพร้อมช่วยทีมได้ในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันหรือไม่ก็เรอัลมาดริดหรือไม่ก็แมนซิตี้ ตามคาดลิเวอร์พูล FC รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ทำการถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเทรนต์ อาร์โนลด์ที่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในต้นเกมนาทีที่ 25 ที่พบกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและทีมชาติอังกฤษเองก็ยืนยันแล้วด้วยว่าอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะไม่ร่วมทีมของลีคาสลีย์กุนซือทีมชาติในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก 2 นัดที่กำลังจะมาถึงนี้ทั้งนี้ทีมชาติอังกฤษซึ่งมีเคอร์ติสโจนกองกลางของหงแดงร่วมอยู่ด้วยจะเดินทางไปกรีซในวันพฤหัสบดีและจะต้อนรับการมาเยือนของสาธารณรัฐไอร์แลนด์ในวันอาทิตย์ หวังว่าโจนจะสบายดีนะครับเพราะกำลังฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆด้วยหวังว่าจะไม่เจ็บกลับมานะ เคียวสควายจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าอลิสซอน เบเกอร์กลับมาทำการฝึกซ้อมในโรงยิมที่แอคซ่าตามโปรแกรมพิเศษฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บได้แล้วในเวลานี้และดูเหมือนว่าเขามีโอกาสที่จะกลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าจากนี้หลังพักเบรกทีมชาติในขณะที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงแดงเองก็ยืนยันว่าเมื่ออลิสซอนมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แล้วเขาจะกลับมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างไม่ต้องสงสัยเขาจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราเสมอหากเขามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมแต่ก่อนอื่นเขาต้องฟิตให้ได้ก่อนและแน่นอนว่าตอนนี้ควีวินเคลเลอร์เองก็กำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้แต่ทันทีที่อลิสซอนฟิตสมบูรณ์แล้วเขาจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราแน่นอน ลิเวอร์พูล FC รายงานว่านอกจากอลิสซอน เบเกอร์กลับมาทำการฝึกซ้อมในโรงยิมที่อักซ่าตามโปรแกรมพิเศษฟื้นฟูร่างกายได้แล้ววันนี้ฮาวิเอลเลียตเองก็กลับมาทำการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมลิเวอร์พูล U21 ได้แล้วด้วยเช่นกันนับว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างมากในการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บของเขาและแน่นอนว่าเอลเลียตน่าจะพร้อมแล้วที่จะกลับไปทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และกลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากสัปดาห์การแข่งขันทีมชาติสิ้นสุดลงในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ฟุตบอลเอสปาน่ารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการเสริมทัพความแข็งแกร่งของพวกเขาในช่วงเดือนมกราคมนี้ และตำแหน่งที่พวกเขากำลังมองหาอยู่นั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรับแบบธรรมชาติ แต่จะต้องเป็นในสไตล์ที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมนั้นเห็นชอบว่าจะมีความเหมาะสมกับระบบการเล่นของทีมของเขา และชื่อของโอเลียงชามินีกองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสวัย 24 ปีของเรอัลมาดริดก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเขากับทีมอยู่ในเวลานี้มีความเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสที่ดีหงแดงก็พร้อมที่จะลองยื่นข้อเสนอเพื่อทำการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เช่นกัน เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าคนทางซ้ายคือมูกีเบตหนึ่งในสตาร์เบสบอลที่ดีที่สุดในโลกที่ต้องการอยู่กับทีมบอสตันเรดซ็อกต่อไปแต่ FSG ปล่อยเขาไปในที่สุดแม้ว่าเขาคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์มาแล้ว2สมัยนับตั้งแต่ย้ายไปที่นั่นคนทางขวาคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปต้องเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดสำหรับทีมเบสบอลของพวกเขาและพยายามปรับปรุงมันเพื่อให้ซาลาห์อยู่กับทีมต่อไปจากสถิติของซาลาห์มีฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งโดยเขามีส่วนร่วมทำประตูหรือแอสซิสต์เฉลี่ย 67 นาทีต่อครั้งซึ่งนั่นมันดีกว่าฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ที่เขามีส่วนร่วมทำประตูทุกๆ 71 นาทีอีกด้วยจากฟอร์มการเล่นเขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้และดูแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะชะลอความยอดเยี่ยมนั้นลงด้วยแน่นอนสำหรับเบ็ดกับซาร่ามันมีความแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงและระบบการซื้อขายทำให้การย้ายของเบ็ดง่ายขึ้นแต่ FSG ไม่ต้องการจ่ายเงินจำนวนมากและต้องจ่ายในราคานั้นเขารักบอสตันเรดซ็อกมากและต้องการอยู่ต่อแต่สัญญาก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขหรือจัดการเลยตอนนี้ก็กำลังเกิดขึ้นกับซาร่าแต่เขาไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังมีเฟอร์กิลฟานไดและเทนอเล็กซานเดอร์โนที่ยังรอการแก้ไขในเรื่องนี้อีกด้วยและ FSG อย่าปล่อยให้เรื่องนี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยเลย ถึงตรงนี้บอกเลยว่ามันยากจริงๆที่จะต่อครบทั้ง3คนเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะแก้ไขในเรื่องนี้เราเองก็ได้แต่หวังว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะทำดีที่สุดของพวกเขาแสดงจุดยืนและแสดงออกหน่อยว่าพวกคุณเองก็ต้องการอยากที่จะให้นักเตะที่พร้อมทุ่มทั้งชีวิตลงสนามเพื่อเล่นให้กับสโมสรของพวกคุณ เจมส์เพียร์สจากเดลติกรายงานว่าเฟอร์กิลฟานไดเผยถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลนั้นบินขึ้นสูงเป็นจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลานี้เราทุกคนเรียนรู้จากฤดูกาลที่แล้วเพราะถ้าคุณไม่เรียนรู้จากมันมันก็จะไม่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่านี้เราเพิ่งอยู่ในเดือนพฤศจิกายนแต่ผมคิดว่าเราจัดการกับช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวจนถึงตอนนี้เรามีเกม 2-3 เกมที่เราตามหลังก่อนและสามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้และนั่นแสดงให้เห็นถึงที่เขาถูกถามว่าความแตกต่างระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับอาร์เนอร์คืออะไร ซึ่งโกนาเต้ก็ตอบว่ามันน่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งที่เราต้องแก้ไขในอดีตที่ผ่านมาแน่นอนเราประสบความสำเร็จทุกอย่างในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่เราไม่พอแค่ไหนเราต้องการมันอีกครั้งในสื่อที่คุณเห็นคล็อปมักจะมาถึงด้วยรอยยิ้มเสมอและเมื่อลงสนามเขาจะหัวเราะมากขึ้นทันทีที่มีคนพูดหรือหัวเราะระหว่างฝึกซ้อมนั่นคือคุณพลาดแล้วล่ะ เพราะเขาจะตรงเข้าไปหาคุณ เขาเป็นคนที่จริงจังมากในสนาม แต่ภายนอกเขาเป็นคนที่ร่าเริงมาก ยิ้มแย้มกับทุกคน แต่สำหรับโค้ชอาร์เนอร์เขาจริงจังกับทุกๆเรื่อง แม้จะมีรอยยิ้มบ้างในบางครั้ง แต่เมื่อคุณอยู่ในเวลาทำงาน ความเป็นมืออาชีพจะมาก่อนเสมอ เขามักที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและไม่มองข้ามมันไป เขาแก้ไขในส่วนที่เราควรจะทำได้ดีเลยจากนั้นนักข่าวก็ถามว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่แตกต่างระหว่างเกมรับของคล็อปและอาร์เนอร์ โอเคผมอยากจะพูดมันออกไปนะ แต่มันเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเราตอนนี้ และถ้าผมพูดมันออกไปแล้วหลังจากนั้น คู่แข่งจะรู้และหาวิธีรับมือกับมันได้ละสิ นับว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วที่มีคนตาดีไปเห็นเจดอนซานโชปีกเชลซีที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดนั้นเข้ามากดไลค์ภาพที่โมฮาเหม็ดซาลาห์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุด ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็มักที่จะพบเห็นบ่อยครั้งว่าซานโชนั้นมักที่จะเข้ามากดถูกใจรูปของโมซาลาห์บ่อยมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเขาเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าซาลาห์เองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่เขาชื่นชอบอย่างมากเช่นกันเสียดายซานโชเองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เจอร์เกนคล็อปชื่นชอบมากๆ แต่ด้วยสัญญาใจในตอนนั้นไม่อาจที่จะดึงนักเตะจากทีมเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ และท้ายที่สุดเขาก็ย้ายไปยังแมนยูไนเต็ด และอย่างที่เห็นตอนนี้ก็ไปอยู่กับเชลซีแล้ว ฟุตบอลนิวส์รายงานว่าลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกเป็น 2 ทีมที่แสดงความสนใจในตัวของโอมาร์ มามุชกองหน้าไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างแท้จริงตามรายงานระบุว่าทั้งสองทีมได้มีการติดต่อเบื้องต้นไปยังแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อทำการสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของกองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย 25 ปีรายนี้แล้ว และทั้งสองทีมก็ได้รับแจ้งไปแล้วว่าผู้เล่นจะย้ายออกจากทีมได้ในช่วงเดือนมกราคม ก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รับเงินมากกว่า 50 ล้านปอนด์ทั้งนี้มาคุสโคชเช่ผู้อำนวยการกีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ออกมาพูดถึงข่าวความเชื่อมโยงระหว่างมามุชกับลิเวอร์พูลได้ว่าผมคิดว่าโอมารู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเราที่นี่ อย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นเราไม่ควรพูดคุยถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ หรือการย้ายทีมที่ยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ ถ้าพูดถึงกองหน้าในยุโรปที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งเลย ชื่อของโอมามามุชก็ต้องติดในนั้นแน่ๆ ด้วยผลงานกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้นั้นยอดเยี่ยมไปแล้วจริงๆเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องเลยทีเดียวก็ว่าได้ เล่นกองหน้าเบอร์ 9 ได้ดี เล่นปีกก็ได้ทั้งสองฝั่ง และยังมีลูกฟรีคิกที่เฉียบคมอีกด้วยนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ